อันนี้มาถึง สะตราวนะคะนี่ถนน ครับเกี่ยวระหว่างสะตราวและสะปรือนะคะ มีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะแยะเลย แล้วก็เจอน้องชิชาด้วย น้องชิชามาทำไมคะ
อ๋อพาญาติมาหว่านแหค่ะบ้าน ญาติจากบ้านสกาดค่ะ
เอาเขารู้ได้ยังไงคะ
พ่อเป็นคนโทรไปบอกค่ะ
ว่าทางนี้มีปลาเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องชายจะนำไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ว้าวข้างล่างนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยนะคะ มาแล้ว ได้ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะเยอะคนเลยนะคะ กำลังมาหว่านแหหาปลากันนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งสระปรือนะคะ มีใครบ้านชิชารู้จักไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ญาติของน้องชิชานะคะ
โอ้เยอะเยอะ
ให้ได้เยอะขนาดไหนคะ
นี่ค่ะซื้อเขาค่ะ
ได้หนึ่งถุงเลยนะคะ ดูใกล้ๆว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้พ่อหวานใช่ไหม
ค่ะแม่ถือ
โอ้ไหน
นู่นค่ะ
โอ้นุ่นตรงกลางเลยใช่ไหม คุณพ่อน้องชิชาใส่เสื้อสีฟ้า แม่ใส่
เสื้อคนแก่สีแดงโอ้ใส่เอี๊ยมสีแดง
ใส่เอี่ยมสีแดงนะคะ
ใส่เอี่ยมเอี่ยมนั่นละแม่เขา
แม่เขานะคะแม่น้องชิชานะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะ
โดนพ่อวะ
ด้านนี้ อันนู้นก็จะเป็นป่าต้มปูงนะคะกลายเป็นเกาะกลางน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูใกล้ๆนะว่าใครได้อะไรขนาดไหนนะคะ นี่นะคะน้ำไหลมาจากสะตราวนะคะข้ามมาสะปรือนะคะ ว่าน้ำสะตราวเยอะแล้ว ใช่ไหมคะน้องชิชา
ใช่ค่ะ
ชิชานี่ก็ติดตามมาเลยนะวันนี้ให้เป็นนางเอกนะ YouTube ของคุณครู <laughs> สนุกสนานนะคะ ตามภาษาน้องชิชาเนี่ยเป็นคนใจบุญนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการดักปลาเหมือนกัน เครื่องมือนี้ไม่ทราบว่าชื่ออะไรน้องชิชารู้จักไหมคะ
ไม่ค่ะ
เป็นตะข่ายนะคะ แล้วก็มี เหล็กกั้นนะ
มีลวดกั้น
แล้วจะทำยังไงนะ อาจจะมีรูเนาะ มีรูใต้น้ำ นะ
ตรงนี้เคยเข้าค่ายลูกเสือสำรอง
ด้านโน้นก็จะ มี คนดักอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ
มาปลูกต้นไม้แถวๆนี้ตอนประถม
นี่น้ำไหลมาแล้วนะคะ น้ำใสมากเนาะ น้องชิชาวักน้ำเล่นแล้ว เอกของเรา <laughs> ตรงนี้น้ำก็ไหลลงนะคะไหลลงไปที่ สระ ขุดใหม่นะคะ ก็เป็นสระปรือนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นสระรอบ ป่าตำปูงนะคะ ตอนนี้ก็น้ำเยอะแล้วค่ะเกือบ ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้น้ำ เยอะขึ้นแล้วนะคะเป็นการกักเก็บน้ำ เมื่อน้ำเต็มก็จะเทมาทาง สระปรือเก่านะคะ นี่กำลังหว่านแหกันนะคะ โอ้สนุกมากเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วนะคะเนี่ย น้ำตก มาจากสระตราวนะคะนี่ตราว ตราวก็แปลว่าเผือกนะคะนี่ต้นเผือกนะคะ กำลังเคเก้อยู่นะคะ เผือก สามารถนำไปแกงได้นะคะ
สระกนาว
สนุกมากเลยน้องชิชาลงเล่นน้ำไหมคะ นี่น้ำตกนะคะ
เดี๋ยวมันจมขาจม
สระรอบ ป่าตำปูงนะคะ หรือเปรียกนาแล้วก็จะเต็มแล้วนะคะดูระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำ เมื่อมีน้ำก็มีปลานะคะขอบคุณพายุโนอึนมากนะคะ ชาเป็นแนวหน้านะคะ เดินลงลุยไปดูซิว่ามันลึกหรือเปล่า ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ โอเค นางเอกของเราเรียกแล้ว นี่ฮะ ตะบูกได้แล้วนะคะ ไตรจ๊อก บ้านภาษาไทยเรียกปลาแขยงนะคะ ปลา บ้านเราเรียกไตรจ๊อก ทางโน้นก็มีวิธีหาหลายอย่างนะคะ มีใช้รุดนะคะ ภาษาไทยเรียกสุ่มนะคะ แล้วก็หว่านแหนะคะ แล้วมีแทงฉมวกด้วยนะคะ ใครแทงวะเนาะ ร้านเนาะ อ้าว มีแทงฉมวกด้วยนะคะ เจอปลาแล้วจิชา สนุกมากแล้วนะ อ่ะ น้องไข่ ทำไมเหมือนยายต้อย ยายต้อยบอก
ไม่รู้
นี่นะ ปูโบกหว่านแหตรงนี้เองนะคะ ปึ๊บปึ๊บ จะได้หรือเปล่านะคะ สนุกมากเลย สนุกไหมน้องชิชา อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> ลื่นทาง <laughs> บ่เพลียงแวเลิงจ้ะค่ะ บ่ มีมองนะคะ ดูการใส่มองเขา น้ำตื้นๆ เขาก็ใส่ได้นะคะ อันนี้หนูเหมือนนะคะ กับใครเอ่ย น้องชายมาเมื่อไหร่ โอ้ มาตอนเบนใช่ไหม โอเคเลยนะคะ นี่เป็น ได้ใช่ไหม โอ้ เอาไปเก็บแล้วสามรอบ ใช้มือเปล่าๆ นี่นะคะ จับเลย อ้าว หนูเหมือนนี่เก่งนะเนี่ย ทำได้หลายอย่าง อ้าว เหมือนปานนะ ลูกศิษย์ครูยาเองนะคะ วันนี้งดตำส้มมาจับปลา โอ้ นะคะ นี่ได้เกือบเต็มถุงแล้ว บอกเอาไปสามรอบแล้วนะคะเนี่ย เก่งมากเลย เก่งมาก นี่บุญเสมอนะ นี่โตเป็นหนุ่มแล้ว อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย จังหวัดเลยใช่ไหม
อยู่นครพนมครับ
โอ้ นครพนม
แต่ตอนนี้อยู่สมุทรปราการ แต่ว่าแฟนอยู่นครพนม
มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
สองคน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสอง
ชายทั้งสองเลย ดี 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 อยู่นครพนม คนใจบุญ ดินแดนธรรมะ ครูยังชอบเลย ไปตั้งหลายรอบแล้ว ไปไหว้พระธาตุพนม ไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก อุ่นกลับแล้วเหรอคะ โอ้คุณซัก ได้เยอะไหมสวัสดีครับ โอ้เก่งเนาะพวกเรานี่ ของนู้นได้เป็นถุงเลยนะฮะ สนุกสนานมากเลยนะเนี่ย น้ำน้อยๆแต่ปลาเยอะ ปุรุษเรียบร้อย ตามน้องชิชามานะคะคุณพ่อน้องชิชาได้ปลาแล้ว ใช้แหนะคะ แม่น้องชิชานะคะไหนดูสิได้เยอะไหม
ครู
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ใช้มือด้วยใช้แหด้วยนะคะ เอากลับไปกี่รอบแล้ว รอบเดียวนี่นะคะ หลายคนแล้ว ได้ปลาสดๆเลยนะเนี่ย โอ้ทางนู้นได้แล้วนะคะ ไปเยอะไหมยัน
ได้นู่นยกให้คุณครูก็ถ่ายรูปหน่อยดิ
<laughs> โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่ลูกศิษย์นะคะ คุณยันทองสีมานะคะ โอเคค่ะเก่งมากค่ะ นี่ยายต้อยได้ไหมนี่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 
โอ้ยกาก
<laughs>
ทานแน่เบิร์ดแล้ว
ได้นะนี่ได้ได้ได้
ตัวบางใหญ่เลยนี่2.5 กิโล
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วนี่ให้2.5 กิโล
ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ
ตัว
เดี๋ยวก็ได้เรื่อยๆอีก ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เป็นมันตึกจ้างแบบตื้นอย่างนี้เนาะ
ตื้นแกะห้องน่ะ
เพราะว่ามัน ทับถมกันไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นการดักปลาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ใช้แยงนะคะ ผู้ใส่ก็ใส่มองนะคะ นี่การใช้สุ่มนะคะ จับปลา ได้หรือเปล่านะคะ กำลังจับอยู่นะคะ นี่นะดูสิ ได้แล้วนะคะ เอาไปใส่ไว้ในภาชนะนะคะ ถุงตะข่ายนะคะ เทเลยนะคะ เราก็ใส่มองได้เหมือนกันนะคะ ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทางน้ำไหลนะคะ เราก็จะมี แยงนะคะ อันนี้ใช้ฉมวกนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการใช้ฉมวกนะคะ ฉมวก ว่าจะได้ไหม <laughs> น่าสนุกนะคะเนี่ย เป็นการหาปลาที่ไม่ร้อนเลย แล้วก็น้ำก็ไม่ลึกนะคะ สบายสบายเลยนะคะ มีมีด มีแห มีมอง มีสุ่ม มีแยงนะคะ มีฉมวก ดูฝีมือบุญชมมากนะคะ นี่ โอ้ ได้แล้วนะคะฝีมือบุญชมนะ ลูกศิษย์ครูยาเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไซนะคะ เราเรียกตรูนะคะ นี่ดักตรงทางน้ำนะคะ แล้วก็มีลอบ การหาปลานะคะ ของบ้านเรานะคะ แล้วก็รอมายกนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ น่าจะได้บ้างพอสมควรนะคะ น้ำไหลมาจากสะตราวนะคะ จะใส่ใหม่นะคะ ใส่หรือตรูนะคะ เปิดทางน้ำนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ
นี่ครับตรูใส่
ครับ <laughs> นี่นะคะ วิธีใส่นะคะ น้ำไหลเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีคนมาใส่มองแล้วนะคะ ตะกี้ยังไม่มีนะ ตอนนี้มีแล้ว แต่น้ำสะปรือก็ยังไม่เยอะนะคะ ท้ายสระทางโน้นนะคะ หาปลาอยู่ทางโน้นนะคะ ลิบๆเลย ระดับน้ำนะคะ